นี่วัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร ก็ เป็นศิลปะที่มีความ สวยงาม ก็ สถานที่ ควรที่จะมา กราบมาไหว้พระบรมสารีริกพระ แก้วมรกต ที่วัด พระแก้ว วัด พระศรีรัตนศาสดารามก็มีความ สวยงาม ของ ศิลปะ วันนี้ก็ได้มา อากาศก็ ร้อนก็มี นักท่องเที่ยวเยอะนะครับมาที่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นศิลปะที่มีความ สวยงาม ของ ประเทศไทย มี วัดวาอารามมีศิลปะที่มีความสวยงาม ของวัดนะแล้วก็ศิลปะ ต่างๆที่มีความสวยงาม เป็น สิ่งที่ ให้เราได้มา รู้มาเห็นนะครับมา กราบมาไหว้อันนี้ก็เป็น ศาลหลักเมืองศาลหลักเมือง ก็มีสนามหลวง สนามหลวงก็มีพัฒนาเขาก็พัฒนา วันนี้เขาก็พัฒนาได้ เขาก็ ปลูกหญ้าปลูก ไม่ให้คนไป เหยียบย่ำ สวยแบบ เป็นที่ ดี ในการที่จะมา เที่ยวมา ดูวัดพระศรีรัตนศาสดารามมากราบพระแก้ว มรกต เป็นวัดที่มีความ สวยงามเป็น ศิลปะให้เราได้ ศึกษาให้เราได้ รู้ ใน ความ ยิ่งใหญ่ ของบัณฑิตทั้งหลายที่ท่านได้ ทำไว้ ความ สวยงาม วัดพระแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดาราม ศิลปะ ที่สวยงาม ให้เราได้ มาดูมาเห็น